สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดู AI ที่ใช้สำหรับในการ generate texture กันเนาะ AI ตัวนี้มีชื่อว่า Meshy นั่นเองนะ หรือว่า Meshy เนาะวิธีการใช้งานเนี่ย เราก็จะไปที่มุมด้านขวาตรงนี้เนาะในส่วนของ Try for free นะคะ คลิกเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่หน้าต่างแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเครดิตอยู่นะคะ ตอนนี้ของดิฉันเนี่ยมีอยู่ 70 เครดิตเนาะ แล้วในส่วนของเครดิตเนี่ย ก็จะมีการ refresh ตัวเองเนี่ยเพิ่มเข้ามาเนาะ 200 เครดิตทุกๆวันนะคะ ตอนเช้าเวลา 9 โมง 9 โมง AM UC นะคะ อันนี้ต้องระวังนะ ก็จะประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ก็สรุปว่า 4 โมงเย็นของทุกๆวันเนี่ย เครดิตก็จะถูก refresh ให้กลายเป็น 200 เหรียญเครดิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกๆวันเนาะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานกันนะ ตัวนี้จะมีวิธีการใช้งานอยู่ 2 แบบก็คือ 1 จะเป็น AI Texturing ก็คือการสร้างแล้วก็การ generate AI เนาะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะคะ เดี๋ยวนิชาขอเอาโลโก้ออกไปก่อนเนาะ แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น Text to 3D นะคะ ก็เขียน prompt เข้าไปเพื่อที่จะทำการ generate โมเดล 3 มิติเนาะ แต่ว่านิชาก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่เวอร์ชัน Alpha นะ นิชาเคยลองละ มันผลลัพธ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นิชาก็จะมาโฟกัสที่ AI Texturing แทนนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้ในส่วนของไฟล์ที่เราจะทำการใช้เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ FBX OBJ STL GLTF แล้วก็ GLB เนาะ สามารถใช้ได้ แต่ว่าไฟล์พวกนี้จะต้องไม่เกิน 50 เมกนะคะ โอเค อ่ะนิชาจะทดลองเอางานเก่าๆมาลงนะ ลากไฟล์มาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับไฟล์เนี่ยนิชาใช้เป็นไฟล์FBX นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้จะเป็นแบบหลายวัตถุนะ เดี๋ยวนิชาขอ generate เนาะว่ามันคือตัวอะไร เป็นmushroom monster โอเค อยากจะได้อะไร อยากจะได้แบบ stylized ไหมอ่ะ stylized cartoony อัน anime color ตัวนี้นะคะ negative นี่ก็ไม่เอา ugly อ่ะ นิชาจะ gen ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วลองดูว่ามันจะออกมาโอเคหรือเปล่านะ โอเคค่ะ ลอง generate ดูนะ อุ้ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลย ไม่น่ารักเลย ลอง generate อีกครั้งนะคะ ตอนนี้เครดิตเหลือประมาณ 40 อ่ะ generate อีกหนึ่งครั้ง ดูซิว่าจะเป็นยังไง อุตส่าห์ใส่คำว่าคิ้วไปแล้วนะเนี่ย โอ้ my god รู้สึกว่าจะทำแนวน่ารักไม่ได้นะ โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เรายังไม่หมดความพยายาม เราจะตัดมัชรูมออกนะคะ เหลือเป็นแค่ cute creature ต้องคิ้วนะ คราวนี้ต้องคิ้วนะ ไม่คิ้วไม่ได้นะ มาดูสิ มาลุ้นดูสิ คิ้ว คิ้วต้องเป็นแมวด้วยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้ มีผมตรงนี้ด้วยน้องเอ้ย เอ้า มีด้านข้างด้วย ตาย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  โอเคอะตอนนี้ AI มันอาจจะยังแบบว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรดี ยังแบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนาะ มันก็พยายามเดาสิ่งที่มีบนโลกแหละ ก็ แต่ว่านิชาคิดว่ามันเดี๋ยวมันจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อ่ะ จริงๆแล้วเอาไปแบบตกแต่งอีกนิดนึงก็น่าจะสวยละ นิชาจะเหมือนเดิมนะคะ นิชาจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดเป็น all asset เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดในBlender กันนะคะ โอเค อ่ะ นิชาขอเปิดโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่าเรามีอยู่ประมาณ 3 ตัวนะ เดี๋ยวนิชาขอเปิดตัวสุดท้ายแล้วกัน เอาเป็นว่าตัวสุดท้ายแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็นิชาจะคลิกขวาแล้วก็เป็น extract to นะคะ เราจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ เราจะได้ทั้งวัตถุนะคะ จะเป็นไฟล์GLB จะเป็นไฟล์ GLB เนาะ แล้วก็ได้ Texture มานะ อ่ะ ทีนี้นิชาก็จะจัดการเนาะ เปิดนะ ไปที่โฟลเดอร์ไฟล์นะ แล้วก็ทำการ import เข้ามาเนาะ เป็นตัวเดี๋ยวนะคะไปที่ import นะคะ ไปที่ตัวของ GLTF แล้วก็นิชาก็จะไปที่ไฟล์ที่นิชาได้ทำการดาวน์โหลดไว้เนาะ ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเป็นGLTF เนี่ยมันจะ อันนี้คาดเดาไว้ก่อนนะว่ามันจะมาพร้อมกับ Texture ไปเลยเนาะ โอเคนิชาคลิกขวานะคะ แล้วก็ขอเลือกเป็น Shade Smooth มาไหม Texture มาไหมTexture นี่จะมาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของถ้าเป็นแบบไฟล์ GLTF นะ เนี่ย มันจะมาพร้อม Texture ไปเลยเนาะ โอเค ถือว่าน่าสนใจมากๆอ่ะนิชาขอแบบเลื่อนไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวขออีกอันละกันนะ ตัวนี้ละกันเนาะ ชึงเหมือนเดิม import นะคะ GLTF จึงโอ้ น่ากลัวจุงตัวนี้ น่ากลัวจุงตัวนี้ เป็นสุดยอด creature ก็ถือว่ายังไงดี ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับแบบงาน concept art อะไรเงี้ยค่ะ งาน concept art แบบว่า อยากจะได้งานที่แบบรวดเร็ว แล้วก็เป็น prop ที่ไม่ได้เป็นแบบ close up อะเป็น prop ที่แบบระดับกลางระดับไกลๆอะไรเงี้ยนิชาคิดว่ามันโอเคอยู่นะคะแบบสมมติว่าวัตถุนี้เป็นของประกอบฉากอะเออ มันก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าพูดถึงว่าจะให้มันเป็นแบบ main character หรือว่าเป็นตัวที่แบบ close up อะก็ตัวนี้อาจจะยังไม่ไหว เป็น asset ในเกมได้ไหมก็พอได้นะ ก็พอได้นะ เป็น prop แบบไกลๆได้อยู่เป็นของประกอบฉากได้อยู่ค่ะตอนนี้ ก็ยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมไปลองเล่นดูนะคะ กับ Meshy AI เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไหนขอดูสัตว์ประหลาดที่น่ารักน่าชังตัวนี้หน่อยสิอุ้ยโอ้ให้มันได้อย่างนี้สิ